ข่าววันนี้มีเรื่องน่ายินดีนะครับ เรื่องของโครงการกำลังใจในพระราชดำริได้มอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ต้องขังได้ฝึกอาชีพ เพื่อออกไปใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ ให้โอกาสแก่ผู้ต้องขังด้วยนะครับ
โต๊ะสามเล็กน้ำพิเศษไม่งอก
หมวยเอาก๋วยเตี๋ยวไปส่งด้วย
โต๊ะหนึ่งได้ยังเฮีย
ได้แล้วได้แล้วรอแป๊บ หมวยเอาก๋วยเตี๋ยวไปส่งด้วย
แป๊บหนึ่งนะป้าหมวยมีแค่สองมือจะให้ทำยังไงอะ
กินวันนี้นะเฮีย
เออเย้ย
โอ้แม่เจ้า
หืม
อุยตาย
เออไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมชื่อปานครับมาสมัครงานตามที่ติดประกาศไว้
เอาไงดีป้า
อืม ท่าทางไม่น่าไว้ใจยังกับโจรห้าร้อย นี่แน่ <laughs> เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แบบนี้เราซีแงแกแน่ๆเลย อุ้ยยอมแล้วเอาอะไรก็เอาไปเถอะ
หืม สองพ่อลูกซุบซิบอะไรกัน
ก็ผู้ชายลายเพียบคนนี้จะมาสมัครเป็นลูกจ้างร้านฉัน ยังไงฉันก็ไม่รับวันดีคืนดีมาทำไม่ดีไม่ร้ายหมวยเล็กจะทำยังไง
อืม ตอนเป็นวัยรุ่นนะฉันเองก็เคยทำผิดพลาด แต่โชคดีที่มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งให้โอกาสสำหรับฉันแล้วเนี่ยการได้รับโอกาสในวันนั้น มันก็มีค่ามาก เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ฉันได้มาเป็นผู้นำชุมชนในวันนี้ อดีตมันจะเป็นยังไง เราคงกลับไปแก้ไขไม่ได้ แต่ทำปัจจุบันและอนาคตให้ดี
ใช่ครับ ผมอยากทำดีในวันนี้และวันต่อๆไป จริงๆผมขอแค่โอกาสจากทุกคน ให้ผมได้พิสูจน์แค่นั้นครับ
อ่าฮะคำพูดพี่เนี่ยหล่อมากเลยค่ะ
ตื่นตื่นอะหมวยเล็กซีซัวตาแม่ทำเป็นเคลิ้มอย่างกับเจอณเดชน์
อีกหนึ่งสิ่งสำคัญคือ คนเราจะดีจะร้าย มันไม่ได้ดูกันที่รูปลักษณ์ภายนอกนะ ดูอย่างจ่าเฉิม ดูหน้าโหดๆแบบนี้ แต่เป็นคนดีมากนะ
ถึงหน้าจะโหด แต่อยู่ในโหมดคิตตี้นะครับ
ชีวิตคนเราเนี่ยทำผิดได้ทั้งนั้น และฉันก็เชื่อว่า นายปานคนเนี้ยจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนดีได้อย่างแน่นอน
ขอบคุณครับ อืม โอเค โอเค ฉันจะรับอาปานเข้าทำงาน แต่ถ้ามีอะไรผิดปกติ ฉันจะไล่เองออกโดยไม่รอลงอาญา ขอบคุณมากครับเฮีย ผมจะไม่ทำให้ผิดหวัง ขอบคุณครับ
หลังจากนั้นปานตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ บางวันมีอันธพาลมาหาเรื่อง ปานก็อดทนอดกลั้นและยิ้มสู้ เพื่อพิสูจน์ตัวเอง และรักษาโอกาสที่ได้รับอย่างตั้งใจ
คนเราเกิดมาย่อมทำผิดพลาดได้เสมอ ไม่ว่าความผิดนั้นจะร้ายแรงหรือไม่ จะตั้งใจทำผิดหรือไม่ ก็ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นทั้งนั้น เมื่อพวกเขารับผิดชอบในสิ่งที่กระทำตามกฎหมาย บำบัด ฟื้นฟูพฤติกรรมอย่างดีแล้ว สำนึกได้แล้ว และพร้อมทำในสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์แล้วล่ะก็ คนในสังคมก็ควรให้ความเห็นใจ ให้โอกาส ให้กำลังใจ เพื่อให้พวกเขาได้กลับมาใช้ชีวิต และเป็นส่วนหนึ่งที่พร้อมทำประโยชน์ให้แก่สังคม และประเทศชาติต่อไป